คุณเคยมีภาพจำแบบนี้ไหมครับ พอพูดถึงคำว่าพระอริยเจ้า หรือคนบรรลุธรรม เรามักจะนึกถึงภาพ แม่ชีนุ่งขาวห่มขาว หรือพระสงฆ์ที่นั่งนิ่ง ไม่ไหวติงอยู่ในถ้ำ ตัดขาดจากโลกภายนอก ถ้าคุณคิดว่านั่นคือเป้าหมายเดียว ผมมีข่าวดีจะบอกครับ คุณเข้าใจผิด ในสมัยพุทธกาล พระอริยบุคคลระดับแรกที่ชื่อว่า พระโสดาบัน ส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านธรรมดา เหมือนพวกเรานี่แหละครับ บางท่านเป็นมหาเศรษฐีรวยล้นฟ้า บางท่านแต่งงานมีลูกหลานเต็มเมือง บางท่านยังแต่งตัวสวยงามใส่น้ำหอม พวกท่านยังมีความรัก ยังมีความโกรธ ยังร้องไห้ได้ ยังทำมาหากินได้ อ้าว แล้วท่านต่างจากปุถุชนตรงไหน ความต่างอยู่ที่จิตวิญญาณของท่านได้รับการอัปเกรด จนได้รับกรมธรรม์ประกันภัยระดับจักรวาลครับ กรมธรรม์ที่การันตีว่า ไม่ว่าท่านจะตายอีกกี่ครั้ง ท่านจะไม่มีวันตกนรกไปเป็นเปรตหรือสัตว์เดรัจฉานอีกเลย ท่านปิดประตูนรกถาวร และล็อกเป้าหมายที่นิพพานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าต้องปลดล็อกอะไรบ้าง ถึงจะได้ถือครองกรมธรรม์ฉบับนี้ การจะเลื่อนเลเวลจากปุถุชนไปเป็นพระโสดาบันไม่ต้องเหาะได้ครับ แต่ต้องตัดโซ่ตรวนทางใจสามเส้นให้ขาด โซ่ที่ล่ามเราไว้กับวัฏฏะสงสารมานับชาติไม่ถ้วน โซ่เส้นที่หนึ่ง สักกายทิฏฐิ ปุถุชนอย่างเราอินกับบทบาทสมมุติมากเกินไปครับ เราคิดว่าร่างกายนี้คือตัวเราจริงๆ เจ็บก็เราเจ็บ แก่ก็เราแก่ เหมือนคนเล่นเกมที่อินจัด คิดว่าตัวเองเป็นตัวละครในจอ พอตัวละครตาย เราก็จะเป็นจะตายตามไปด้วย แต่พระโสดาบันท่านตื่นจากภวังค์นี้ครับ ท่านเห็นความจริงว่าร่างกายนี้เหมือนบ้านเช่า หรือชุดอวตารที่จิตยืมมาใช้ชั่วคราว ท่านยังดูแลรักษามันดีนะครับ แต่ท่านไม่ได้ยึด วันหนึ่งที่หมอบอกว่าเป็นมะเร็ง หรือต้องตาย ท่านจะตกใจน้อยมาก เพราะรู้อยู่แล้วว่าของยืมวันหนึ่งก็ต้องคืนเขาไป โซ่เส้นที่สอง วิจิกิจฉา คนทั่วไปยังลังเลสงสัย นรกสวรรค์มีจริงไหม ทำดีได้ดีจริงเหรอ เหมือนคนขับรถที่ไม่มั่นใจใน Google Map ขับไปก็ระแวงไป เดี๋ยวก็เลี้ยวออกนอกเส้นทาง แต่พระโสดาบันท่านเป็นผู้เห็นกระแสแล้วครับ ท่านเห็นปากทางนิพพานลำไลลำไลแล้ว ท่านจึงมีความเชื่อมั่นใน จี พี เอส ของพระพุทธเจ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านเลิกสงสัยและมุ่งหน้าเดินเต็มกำลังไม่วอกแวกไปลัทธิอื่นอีกเลย โซ่เส้นที่สาม ศีลลัพพตปรามาส นี่คือโซ่ที่ล็อกคนไทยไว้เยอะที่สุด คือการงมงายในพิธีกรรม บนบานศาลกล่าว นอนลงต่อชะตา เปลี่ยนชื่อแก้กรรม หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาดลบันดาล นี่คือวิถีของคนไม่รู้วิธีว่ายน้ำ ที่ต้องคอยเกาะขอนไม้ แต่พระโสดาบันท่านรู้แจ้งในกฎแห่งกรรมครับ ท่านรู้ว่าไม่มีเทพองค์ไหนเสกให้เราพ้นทุกข์ได้นอกจากการกระทำของเราเองท่านจึงเลิกอ้อนวอนขอพรแต่เปลี่ยนมาเป็นผู้ลงมือทำรักษาศีลห้ายิ่งกว่าชีวิตเพราะรู้ว่าศีลคือเกราะคุ้มกันที่แท้จริงไม่ใช่ยันหรือของขลัง สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของพระโสดาบันคือระบบ safety brake อัตโนมัติครับ ถามว่าท่านยังโกรธไหมยังโกรธครับแต่ความโกรธของท่านจะไม่มีทางรุนแรงถึงขั้นผิดศีลห้าท่านอาจจะหงุดหงิดแต่ท่านจะไม่มีวันหยิบปืนไปยิงใครหรือวางแผนโกงเงินใครเหมือนรถที่มีระบบเบรก เอ บี เอส ขับเร็วได้แต่ไม่มีวันตกเหว เพื่อนๆครับในชีวิตนี้เราทุ่มเททำงานหาเงินซื้อประกันชีวิตซื้อบ้านซื้อความมั่นคงสารพัดแต่ความมั่นคงเหล่านั้นดูแลเราได้แค่ชาติเดียวนะครับตายไปก็ไปไม่ได้สักบาทแต่ความเป็นโสดาบันคือทรัพย์สินเดียวที่จะติดตัวจิตวิญญาณคุณไปมันการันตีความปลอดภัยข้ามภพข้ามชาติการันตีว่าคุณจะไม่ตกต่ำและจะไปถึงจุดสูงสุดของความสุขคือนิพพานภายในไม่เกินเจ็ดชาติแน่นอนอย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวครับเริ่มวันนี้เลยลดความเป็นตัวตนลงบ้างเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมและรักษาศีลห้าให้เป็นปกติประตูนรกปิดได้ด้วยมือของคุณเองครับสำหรับเลเวลถัดไปผู้ที่เริ่มเบื่อกามคุณผู้ที่เริ่มจืดจางจากความรักทางโลกเลเวลสามพระสกิทาคามีจะเป็นอย่างไรไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ